ที่ชวนมามองอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเห็นคือ movement ของก้าวไกล
อืม
คือนอกเหนือจากว่ากฎหมายของก้าวไกลที่เข้าสภาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็บทบาทของสสที่เราเห็นเนี่ยเราเห็น movement อีก2ประการที่เกิดขึ้นในระหว่างสัปดาห์อาจารย์ movement หนึ่งก็คือว่าก้าวไกลเขายื่นผ่านอาจารย์วันนอร์
ครับ
ขอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ ครับ
กับ2ก็คือว่า ก้าวไกลในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะเขานำประชุมและ มีมติร่วมกันบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ต่อรัฐบาล
อืมอืม ครับ อืม
ก็คือการอภิปรายแบบไม่ลงมติ
อืม
มันก็คือซักฟอกแบบไม่ลงมตินั่นแหละ
อืมอืมอืม
เนี่ยมันเป็น2 movement ที่เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวบอกว่า มีคนพยายามจะเร่งให้มีการตั้งเรื่องยุบก้าวไกล
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหนี่ซัดไปตรงๆเลยคือตั้งกรรมการศึกษาอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ
ครับ
นี่คือ แรกแล้วใช่ไหมเนี่ย
พูดจริงมันก็เรียกว่าแลกมันก็ไม่ได้เพราะว่าแบบศาลรัฐธรรมนูญยังไงก็มีอำนาจใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนของก้าวไกลเต็มที่คือได้แค่ศึกษา
เออ
จะศึกษาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่แรกมันแลกไม่ได้หรอกเพราะว่าน้ำหนักของเรื่องมันต่างกันแต่ว่ามันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่าเราเห็นแนวทางการทำงาน
อืม
ในสภาแบบก้าวไกลนะครับที่เขาพยายามจะใช้กลไกทุกอย่างในสภาผู้แทนราษฎรให้มันมีสมรรถนะสูงสุด
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราพูดได้อย่างเต็มที่ว่าก้าวไกลนะครับหรือว่านักการเมืองที่คิดคล้ายๆก้าวไกลอย่างหมออ๋องพรรคเป็นธรรมเนี่ยทำงานแบบการเมืองแบบนี้คืออะไรก็ตามที่เป็นเขตอำนาจของสภาเนี่ยต้องปักหมุดมันให้ชัด
อ๋อ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นพอปฏิพัฒน์สันติพาดาเห็นว่ารัฐบาลดองกฎหมายก็ไปทวงกฎหมาย
อืม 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 อืม
ก้าวไกลเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีอำนาจมากเกินไป
อืม
นะครับอย่างเช่นการวินิจฉัยเรื่องคุณพิธาหรือจริงๆมันคือเรื่องอื่นที่คนวิจารณ์เพื่อไทยเองก็เคยวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญถ้าพูดตรงๆนะครับว่าอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญพูดถึงเรื่องโครงการ
อ่า ครับ
2 ล้านล้าน
อืมอืม
นะครับว่ารถไฟความเร็วสูงไม่ควรเกิด
อืม
นะครับมันมี อะไรนะ
ถนนลูกรังเออ
ถนนลูกรังอยู่อย่างเงี้ยเพื่อไทยก็เคยวิจารณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ
อืม
นะครับกรณีคุณสมัครนายกจากพรรคในเครือข่ายของเพื่อไทยพลังประชาชนถูกเอาออก
อืม อืม
จากการทำกับข้าว
อืม
ศาลบอกว่าการทำกับข้าวรับตังเขาเท่ากับเป็นลูกจ้าง
เออ
ลูกจ้างตามกฎหมายคุณสมัครบอกไม่ได้เป็นนะไม่ได้ทำงานบริษัทอะไร ศาลก็บอกว่าในแง่กฎหมายแรงงานอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
ไม่มีสถานภาพเป็นลูกจ้างแต่คำว่าลูกจ้างในพจนานุกรมแปลว่าคุณรับตังค์
อ๋อ
คุณสมัครก็เลยโดนออกจากตำแหน่งนายกเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเองก็รู้และเคยวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญว่าใช้บทบาท เกินอำนาจหน้าที่ตัวเองไปเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ก้าวไกลเนี่ยนะครับเขายันความสำคัญของสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
นะครับว่าอะไรที่เป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญต้องไม่ก้าวล่วง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยจริงๆประเด็นเรื่องเขตอำนาจเนี่ยสำคัญ
อืม
เพราะว่าหลังจากการเกิดศาลรัฐธรรมนูญในปีจากรัฐธรรมนูญปี 40 จนถึงปี 2566 เนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับด้วยที่มานะครับด้วยภาวะแวดล้อมทางการเมืองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญขยายอำนาจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยรัฐธรรมนูญเองด้วยอย่างเช่นรัฐธรรมนูญคุณมีชัยปี
อืม ใช่
60 เนี่ยขยายศาลอำนาจศาลรัฐธรรมนูญว่าเรื่องไหนก็ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญคิดว่าหรือเชื่อว่าจะมีการล้มล้างการปกครองเนี่ยฟันได้เลย
อืม
เชื่อว่าหรือคิดว่าเนี่ยฟันได้เลยเนี่ย
เชื่อนะเออเออ
มันเกินไป นะครับมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยกติกาต่างๆขยายอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเยอะจริงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก้าวไกลเนี่ย
อืม ครับ
จะบอกว่าแลกหมัดเนี่ยพูดไม่ได้เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจในการยุบพรรค
เอ่อโอเค
แต่ว่าคือการปักหมุดว่าอะไรคือปัญหาเรื่องเขตอำนาจ
อือฮึ
ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญและสภาผู้แทนราษฎรคุยเรื่องพวกนี้ได้
ครับ โอเค
ต้องคุยด้วยว่าเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่ไหน
อืมอืมซึ่งก็เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้มันก็วัดใจดีเหมือนกันนะอาจารย์คือถ้าเรามองว่าอำนาจนิติบัญญัติเป็นอำนาจที่ต้องยืนยันว่าเรามีความสำคัญเรามีศักดิ์ศรีเราเป็นตัวแทนของประชาชนแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเรามองว่าบางส่วนของศาลรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาในส่วนขอบเขตอำนาจเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสภามองแบบนั้นทุกคนก็ต้องโหวตช่วยก้าวไกลถูกไหมในการตั้งกรรมาธิการ
ใช่ใช่
เซตนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมติมีแค่ก้าวไกลพรรคอื่นไม่ตั้งเนี่ย
อืม
เออก็น่าคิดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องแสดงสปิริตนะแล้วแม้กระทั่งนักการเมืองพรรคอื่นๆภูมิใจไทยด้วยหรือว่าอาจารย์วันนอร์พรรคประชาชาติเนี่ย
ภูมิใจไทยเองก็ตามเถอะ เออ อืม
สมัยเป็นฝ่ายค้านก็พูดเรื่องพวกนี้เยอะ
อืม
นะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นอำนาจสูงสุดมาจากปวงอาจารย์วันนอร์สมัยเป็นฝ่ายค้านพูดเรื่องนี้ทุกวัน
เออ
นะครับ พรรคประชาชาติเอายังไง
อืม
นะครับภูมิใจไทยเอายังไงเพื่อไทยเอายังไง
อืม
นะครับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแตกต่างกับศาลอื่นนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพื้นฐานคือเป็นศาลเชิงการเมือง
อืม อืม
เป็นศาลซึ่งเกิดโดยนโยบายในรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
แตกต่างกับศาลฎีกาศาลแพ่งศาลอาญาซึ่งเป็นศาลซึ่งมีลักษณะของการเป็นศาลเชิงจารีตประเพณีหรือศาลโดยธรรมชาติ
อืม อืม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่
อืม
ประเทศเรามีประเทศโดยที่ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญมาเลยจนกระทั่งปี 2540 ศาลรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่เพิ่งมี
40
26 ปี
เพื่อถ่วงดุลนักการเมือง
ใช่แล้วอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปตามรัฐธรรมนูญ
เออ
ซึ่งรัฐธรรมนูญในบ้านเราหลังปี 40 ก็มาจากการรัฐประหารทั้งนั้นมันอำนาจศาลรัฐธรรมนูญขยับตามการรัฐประหาร
ใช่ อืม
มันการตั้งคำถามเรื่องเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ประชาชาติต้องทำ
อืม
เพื่อไทยก็ต้องทำภูมิใจไทยก็ต้องทำแม้กระทั่งประชาธิปัตย์ก็ต้องทำ
อืม อืมโอเค
นะครับแล้วผมคิดว่านักการเมืองในระบบสภาผู้แทนราษฎรประชาธิปไตยรัฐสภา
อืม
ต้อง เข้าใจเรื่องเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญว่าต้องมีการลากเส้นเขตอำนาจให้ชัดเจน
อืม
ซึ่งตอนนี้มันมั่วไปหมดโดยคุณมีชัยเป็นคนทำให้มันมั่ว
อืม อืมมาตรา 49 เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคคือที่ถามแบบนี้อาจารย์เพราะว่าพอเราถอยมาดูในภาพใหญ่ภาพกว้างเนี่ยเราเห็นว่า movement ของก้าวไกลคือในมุมสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณก็เจอยุบพรรคแล้วคุณจะโดนนู่นนี่นั่นเข้ามา
ครับ
บางคน ในความคิดความเชื่อแบบเดิมก็ประคองตัวแล้ว ประคองตัวแล้วอาจจะหาที่อะไรก็ว่ากันไปแต่เราเห็นว่าสำหรับก้าวไกลเนี่ยทั้งยื่นตั้งกรรมการเนี่ยทั้งยื่นเปิดซักฟอกเนี่ยคือแสดงว่า แนวคิดแบบก้าวไกลคือ ฉันไม่แคร์
ผมว่าแนวคิดแบบก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้เล่นการเมืองให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลหรือมีอำนาจอย่างเดียวแล้วไง คือเขาเล่นการเมืองเพื่อพูดเรื่องหลักการนะ
อืม
คือนักการเมืองที่กล้าพูดเรื่องเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเอาอย่างนี้คือตามหลักการเนี่ยสภาพูดได้แต่ความเป็นจริงคือพรรคอื่นเนี่ยปอดแหกไม่กล้าพูด
อืม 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 อืม
กลัวว่าถ้าตัวเองมีคดีเข้าสู่ศาลมันจะถูกศาลเล่น
อืม
มีใครในประเทศนี้อยากทะเลาะกับศาลนะครับ
อ่าใช่
ทะเลาะกับศาลศาลเขามีอำนาจในการตัดสินคุณนะครับไม่มีใครอยากทะเลาะหรอก
เออ ใช่
ตามทฤษฎีเนี่ยพูดได้หมดแล้วครับว่าสภาผู้แทนมีอำนาจในการทำเรื่องพวกนี้ได้
อืม
นะครับแต่ในความเป็นจริงคือไม่มีพรรคไหนกล้าทำ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นในกรณีก้าวไกลคือพรรคซึ่งมี DNA ไม่เหมือนพรรคอื่น
อืม
นะครับคือพรรคซึ่ง
เดี๋ยวเขาต้นทุนต่ำเปล่า
ไม่ผมคิดว่าต้นทุนเขาสูงคือเขามีหลักการเรื่องประชาธิปไตย
อ่า
คือเขาแบกหลักการอันนี้ไว้กับการสร้างพรรคเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่วางลงเพื่อประนีประนอม
อ่า
เขาไม่ใช่เป็นพรรคแบบที่ถ้าเป็นพรรคการเมืองบางประเภทถ้าคดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญจะมีนักการเมืองประเภท
อ่า อืม
นะครับพูดตรงๆพรรคร่วมรัฐบาลบางคนก็ถูกมองแบบนี้คือพอมีคดีปุ๊บเนี่ยเงียบๆดีกว่า
อืม อ่า
อีอ๋อกับศาลดีกว่าอีอ๋อกับผู้มีอำนาจทำตัวสงบปากสงบคำ
อืม อืม
นะครับอย่าซ่าเขาจะได้ไม่เล่นเรา
อ่า
นะครับซึ่งแต่ละพรรคก็อาจจะเลือกวิธีที่แตกต่างกันแต่ผมว่าวิธีก้าวไกลเนี่ยเป็นวิธีที่ในเชิงสถาบันเนี่ยเขาปกป้องสภาผู้แทนราษฎร
อืม
นะครับว่าตกลงศาลรัฐธรรมนูญจะมายุ่งกับเรื่องของสภาได้แค่ไหน
อืม อืม
นะครับจริงๆสิ่งที่ก้าวไกลพูดมันคือสิ่งเดียวกับที่เพื่อไทยเคยพูด
อืม
ตอนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยล้มโครงการ2ล้านล้าน
อืม
ว่าประเทศไทยไม่ควรมีรถไฟความเร็วสูงเพราะยังมีถนนลูกรัง
ครับ
มันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ว่าเพื่อไทยไม่กล้าพูดแบบนี้
อืม
นะครับเพื่อไทยอาจจะมีนักการเมืองบางคนที่กล้าพูดในเวทีอภิปรายหรือเวทีสัมมนาเวทีเสวนาแต่พอพูดในนามพรรคในเชิงทำเรื่องกฎหมายเนี่ยไม่มี
อืม ครับ
นะครับอาจจะมีบางท่านที่อย่างเช่นอาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับ
อืม
ซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาซึ่งท่านเคยอยู่กับเพื่อไทยท่านกล้าพูดแต่พออาจารย์มานิตไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีหรือว่าอาจจะมีพันเอกดร.อภินันท์วิริยชัย
ครับ อ๋อ
เป็นรองประธานสภาของเพื่อไทยซึ่งหลังรัฐประหารปี57ท่านก็ลี้ภัยไปฟิลิปปินส์แล้วไปเสียชีวิตที่นั่น
อืม อ่าเสียชีวิตอืม
นะครับท่านก็เป็นคนที่กล้าพูดแต่คนอื่นที่อยู่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าครับ
อืม อืม
มันสิ่งที่ก้าวไกลทำจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิด
ครับ
เพียงแต่พรรคการเมืองอื่นเนี่ย ไม่กล้า
อืม
กลัว
ครับมุมเล็กๆที่มันเกิดจาก movement ของก้าวไกลคือการยื่นเปิดอภิปราย
ครับ
ทั่วไปเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้มีคนรัฐบาลบอกว่า ก็ดีก็ท่านจะมาสะท้อนบนเหตุบนผลก็โอเคแต่จริงๆรัฐบาลก็เพิ่งทำงานมา6เดือนเองยังไม่ได้แบบใช้งบใช้อะไรด้วยซ้ำไป กับมุมหนึ่งเขาก็พูดต่อว่าแต่ขอว่าอย่าใช้เวทีนี้มาเป็นเวทีสร้าง ความนิยม ด้วยเวลาที่เหลืออยู่หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วก็อย่ามาใช้เวทีนี้แบบลักษณะเหมือนฝึกคนของตนเองในการพูดแล้วก็สร้างความนิยมอะไรประมาณนี้ก็เหมือนส่งเสียงเอาทีนี้ก็ส่งเสียงพุ่งไปยังก้าวไกลนั่นแหละ
อืม อืม
แต่พูดในภาพรวมว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่จริงๆคือประเด็นก็คือตรงไปยังก้าวไกลว่าเฮ้ยอย่าเอามาใช้เป็นเวทีสร้างความนิยมนะฝึกคนตนเองในการพูดนะ
อืม อืม อืม
เนี่ยมันก็มีมุมเล็กๆที่ก็ตอบโต้กลับมาเหมือนกันบอกเฮ้ยรู้ทันนะ
อืม
รู้ทันนะถ้าคุณจะใช้แท็กติกแบบนี้เนี่ย
อืม
เออ
ผมไม่รู้ว่าก้าวไกลมีปัญหาเรื่องความนิยมหรือรัฐบาลมีปัญหาเรื่องความนิยมมากกว่ากันในตอนนี้ <laughs> ผมไม่แน่ใจ
เออ
นะครับคือถ้าฟังรัฐบาลน่าจะเป็นรองนายกคนหนึ่งพูดเนี่ยนะครับ
เออ เออ
ว่าก้าวไกลต้องการใช้เวทีอภิปรายเพื่อสร้างความนิยมเนี่ยผมว่าต้องตั้งคำถามกลับว่า
อืม
ระหว่างก้าวไกลกับรัฐบาลใครที่มีปัญหาเรื่องความนิยมมากกว่ากัน
ครับ
นะครับหรือพูดตรงๆคือระหว่างคุณพิธากับรองนายกท่านนั้นเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องความนิยมมากกว่ากัน
อืม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับตั้งเป็นคำถามไว้แต่ว่า
อืม อืม
ในสุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็มันก็เป็นคำตอบโต้ในเชิงการเมืองนะครับของนักการเมืองยุคเก่าที่พอจะมีการตรวจสอบก็พยายามด้อยค่าการตรวจสอบว่าเป็นการตรวจสอบเพื่อสร้างคะแนนนิยม
อืม
นะครับผมถามกลับแบบนี้ว่า
อืม
ก็อย่างที่เราคุยกันไปช่วงต้นนะครับว่าแล้วสมัยเพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์เพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์เพื่อสร้างความเกลียดเพื่อไทยเหรอครับ
อืม
ใช่ไหมครับหรือเพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์เพื่อสร้างความนิยมให้พลเอกประยุทธ์
อืม
การตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยโดยเนื้องานนะครับถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลล้มเหลว
อืม
คนก็จะสนับสนุนฝ่ายตรวจสอบโดยปริยาย
อืม
เหมือนกับสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ครับ
นะครับเพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ซึ่งถ้าเพื่อไทยตรวจสอบได้ดี
เออเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านขอโทษเหมือนสมัย
เออ
62 66 เพื่อไทยชนะเลือกตั้งแต่ต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์คนก็จะชื่นชมว่าเพื่อไทยตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ได้ดีแล้วก็จะนิยมเพื่อไทยโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นการที่พรรคฝ่ายค้านจะตรวจสอบรัฐบาลแล้วเกิดคะแนนนิยมเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นผลจากการตรวจสอบที่ดี
อืม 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 อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าบางครั้งพรรคฝ่ายค้านตรวจสอบห่วย
อืม
คนก็ด่าพรรคฝ่ายค้านก็มี
อืม
นะครับการจะได้คะแนนนิยมหรือไม่เนี่ยการตรวจสอบไม่ใช่เครื่องการันตีว่าจะได้คะแนนนิยมหรือไม่ได้
อืม
แต่คะแนนนิยมจะเป็นผลพลอยได้
ครับ
จากการตรวจสอบที่ดีซึ่งถ้าตรวจสอบได้ดีนะครับคนเห็นว่ารัฐบาลมีปัญหา
อืม
คะแนนนิยมก็จะไปยังคนตรวจสอบ
อืม
แต่ถ้าตรวจสอบแล้วเลอะเทอะอภิปรายน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
อืม
คนก็จะด่าคนตรวจสอบ
อ๋อคือคนดูเขาเห็นอยู่แล้ว
ใช่
เออ
นั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ต้องไปกังวลแทนก้าวไกลหรอกครับว่าเขาจะตรวจสอบไปเพื่ออะไร
อ่า
นะครับถ้ามันมีคะแนนนิยมมันก็เป็นเพราะเขาตรวจสอบได้ดีแค่นั้นเองส่วนรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการใช้เวทีตรวจสอบเนี่ยให้คนรักรัฐบาลมากขึ้น
เออถ้าคุณตอบได้มันก็เออ
ใช่นั่นแหละถ้าก้าวไกลตรวจสอบมาว่ารัฐบาลทำงานไม่ดีรัฐบาลก็บอกไปสิครับสมมติก้าวไกลบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
รัฐบาลก็บอกไปครับผมทำไปเยอะแล้วแจกไปเยอะแล้วประเทศไทยมี50ล้านคนผมแจกไปแล้ว40ล้านก้าวไกลเอาคุณเอาอะไรมาด่าผม
เออ
คุณก็โชว์ไปดิครับว่าก้าวไกลมั่วข้อมูลว่ารัฐบาลไม่ได้ทำ
อืม
หรือถ้าก้าวไกลบอกว่ารัฐบาลไม่ขึ้นค่าแรงเป็น400ในปี
อืม
67รัฐบาลก็บอกดีครับว่าตอนนี้เดือนเมษามีนาผมขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ถึงจะไม่ได้400ผมขึ้นให้แล้ว2บาทจะว่าอะไรกับผมอีก
เออ เออ
ก็บอกไปดิครับว่าขึ้น2บาทมันต่างกันตรงไหนกับ400
ครับ ก็ตอบไปเลยถ้ามีข้อมูลก็เดี๋ยวคนเขาตัดสินกันเอง
ตอบไปเลย ใช่ ใช่คนก็จะด่าก้าวไกลเองว่าโหรัฐบาลขึ้นให้2
อืม
บาทก้าวไกลไปว่าเขาทำไมเขาขึ้นให้ตั้งเยอะแล้ว
อืม อืม อืมคุณมั่วนะเออ
ก้าวไกลคุณมั่วหรือเปล่าไปด่าเขาได้ยังไงขึ้นให้2 บาทแล้วบอกเขาไม่ขึ้นไม่ได้
เออ เออ เออเออครับ <laughs> โอเคอ่ะนี่เป็น movement ของก้าวไกลที่เห็นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ